วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาประกวดดาวเดือน
ก็เป็นความรู้สึกที่มีความเป็นเกียรติอย่างมาก เพราะว่าเนื่องจากที่จริงแล้วห้องสามเนี่ยไม่ใช่ผมนั่นเองแต่ว่ามีการเปลี่ยนตัวกระทันหันภายในเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ในการเตรียมตัว เพราะฉะนั้นไม่คาดคิดเลยว่าจะได้เป็นดาวเดือนเพราะว่าเพราะเพราะว่าต้องแบบว่ามีการเตรียมตัวอย่างมากและยังมีอุปสรรคต่างๆนานาแต่ว่าในที่สุดก็ผ่านมาได้ครับ
ค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าหนูเพิ่งเข้ามาตอนม สี่ ค่ะ หนูเลยมีอาการตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ ก่อนขึ้นเวทีทำให้อาจจะประหม่าไปบ้าง แต่ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ ที่เอ่อทำได้ขนาดนี้ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รางวัลสร้างเดือนปั้นดาว
เป็นความรู้สึกที่ดีใจมากๆครับเพราะว่าไม่คิดเลยว่าจะได้เป็นดาวเดือนในปีนี้เพราะว่าแต่ก็คาดหวังไว้ว่าอาจจะได้ชมเชยแต่ความจริงแล้วก็ได้เป็นดาวเดือนรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในผลงานที่ทำในวันนี้มากครับ
ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้รางวัลดาวของโรงเรียนอทวค่ะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คอยสนับสนุน คงหนูคงไม่ได้รางวัลนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอข้อคิดเกี่ยวกับยาเสพติดหน่อยได้ไหมคะ
ยาเสพติดนั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันสามารถทำให้ส่งผลต่อร่างกายได้มีทั้งสามด้านทั้งร่างกายด้านจิตใจและครอบครัวและการศึกษาดังนั้นพวกเราเนี่ยควรหลีกเลี่ยงภัยยาเสพติดเป็นอย่างมากครับเพื่อที่จะไม่ให้แบบว่าส่งผลเสียต่อชีวิตของพวกเราเองครับขอบคุณครับ
ค่ะ ยาเสพติดนี่ขึ้นชื่อแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นสิ่งเสพติด ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วค่ะ เราควรเลี่ยงกันอยู่แล้วเพื่อไม่ให้ส่งผลต่ออนาคตตัวเอง คนในครอบครัว คนรอบข้างค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ รู้สึกเหมือนแบบพูดไม่ออกเลยมันจุกอยู่ในอกคือ เราได้แสดงความสามารถพิเศษของเราให้ทุกคนได้เห็นค่ะ ตอนแรกตกใจเลยค่ะ รู้สึกดีใจมากที่เราทำได้ขนาดนี้ค่ะสำหรับพี่นะคะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นการที่เราได้แสดงความสามารถของตัวเองได้ได้สนุกกับการที่ได้ทำกิจกรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมนะครับรู้สึกดีใจครับ ที่ได้เข้าร่วมประกวด และได้แสดงความสามารถของตัวเองครับ
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากค่ะ รู้สึกดีใจ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ด้วยอะค่ะ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ก้าวข้าม safe zone ของตัวเองมาได้ค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกภูมิใจครับที่ได้รางวัลนี้ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ ผมดีใจมากๆเลยครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ
ตรวจเลือดไม่เจออะไร แต่ตรวจหัวใจทำไมเจอเธอ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเนาะ เรายังไม่เคยมาประกวดเวทีนี้มาก่อนเลย เป็นปีเป็นปีแรกและอาจจะเป็นปีสุดท้ายด้วยเพราะว่าเราอยู่ม สี่ เนาะ จะเป็นป สี่ ทุกปีที่มีเนาะค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะคุณครูแล้วก็ผู้จัดการทุกคนรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ช่วยโหวตแล้วก็เอ่อเป็นกำลังใจให้จนถึงทุกวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ ประกวดครั้งนี้นะคะ พี่ ก็ได้คิดว่า ลองทำดูก่อน ไม่ได้ไม่เป็นไร ผิดหวังก็ไม่เป็นไรพอได้ลองทำแล้วทำเต็มที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่มาร์ค
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
เป็นอดีตไปแล้วนะพวกเราอ่ะ
พี่มาร์คปีไหนนะหกหก
ใช่หกหก
ผมหกเจ็ด
มันก็นานขึ้น
ส่งมอบให้กับน้องๆปี
หกเจ็ดเหมือนกันใช่
ใครฟูดาว
ปีหกแปดเฮ้ยหกหกขอโทษทุกคน
หกเจ็ดโอเค
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอายุมากขึ้นอีกปี
ใช่อายุมากขึ้นอีกปี
หวังว่าน้องๆแต่ละคนนะจะ
จะสืบสาน
ใช่ปณิธานที่ได้ตั้งไว้นะ
ก็ขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะคะ คนเป็นดาวเดือนปีนี้ก็อ่าขอให้รักษาความดีแล้วก็ความเก่งนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นก็ก็ให้กำลังใจนะคะ เราเป็นเพื่อนกันเนาะเป็นพี่ๆน้องๆในโรงเรียนอุทัยวิทยาคมนะคะ ก็ยังทำงานร่วมกันได้นะคะ
จะเติบโต
จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
ให้เวลาสร้างความฝัน อย่ามัวผูกพันกับยาเสพติด
ดีใจมากครับ เป็นความรู้สึกที่ผมอยากรู้สึกมานานนะครับ ผมได้พยายามครั้งแรกแล้วก็ทำมาได้ครับในวันนี้ดีเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีครับ เป็น safe zone ของเราครับทำให้เราไม่ต้องไปยุ่งกับยาเสพติดครับ ขอให้น้องๆรุ่นต่อไปพยายามมากๆนะครับ ขอให้เป็นอย่างพี่ให้ได้ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออิงนะคะ มาจากวงวอเตอร์เมลอนค่ะ วงของเราเนี่ยมี ห้า คนด้วยกัน ก็เดี๋ยวไปตามดูในแฟนเพจได้นะคะ ความรู้สึก ที่ได้ลงประกวดลานดนตรีเนี่ยทั้ง สาม ปีเหมือนกันหมดเลย ก็คือมีความรู้สึกที่ตื่นเต้น แต่ลึกๆแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกที่ว่าเออมันท้าทายเหมือนได้ท้าทายศักยภาพใหม่ๆไปเรื่อยๆทุกปีค่ะ ด้วยความที่วงของเราเป็นสายวิทย์คณิตนะคะ ดนตรีเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจในยามว่างนั่นเองค่ะสำหรับน้องๆหรือพี่ๆคนไหนที่ต้องการลงลานดนตรีปีหน้าอีกเนี่ยก็รอดูอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ผมชื่อไอซ์นะครับ อยู่ชั้นม หกทับเจ็ดครับ ที่ความรู้สึกที่ผมอยากมาประกวดลานดนตรีนะครับ คือมันเป็นปีสุดท้ายของผมนะครับ ที่ผมอยากจะทำมันมาตั้งแต่ตอนม สี่ นะครับ แล้ววันนี้ผมได้ทำมาแล้วครับ พร้อมไหมครับ
ค่ะ พวกพี่มาจาก